มา เลเดอร์ ต้นเบอร์มันเพชร
พูดแต่ หลวงปู่แม่นรถระเบนนะจุมาเอ็นเต้เดโด คนไทย เนี่ยฟอฟอหลวงปู่แม่กะวิท
โอเคไม่ไม่ดี ไม่ดีรดน้ำหลวงปู่ ไม่ดีรดน้ำหลวงปู่ โอเคไม่ดีรดน้ำหลวงปู่
อะไรนะหลวงปู่นั่งขนาดนี้ ขับเข้าไหมเหมือนจะต้องขับเข้ามา
ใช่คุณแจ็คเขาออกดีไซน์เกินไป วาดประตั้มพวกวาด
จับให้พี่หน่อยไหมเดี๋ยวพี่ไปส่งให้ จับเฉยๆเป็นวิดีโอค่ะค่ะค่ะ
โอ้ยใหญ่ๆมาจากพ่อกันได้หลาย
ของไม่ได้หมด
เอา
ธรรมดาก็ได้กินน้ำ
นี่พี่รุ่งค่ะ พี่รุ่งคนสวย
จอกว่าแบบนี้ บอยบอยเอาจอกกินน้ำไปแน่ เข้าไป
ด้วยด้วย
ยังไม่ได้บอกกัน
ระวังนะระวัง
อาจารย์คนเดียวกับพ่อยังพี่ เออได้จะได้ละเดี๋ยวสมัครไปพร้อมกันสินะ แล้วก็จะไปหาให้ดู เอาเรื่องไม่ละลายใช่จะได้เป็นคนงาม
มีอีก
เอออยู่ดี
ร้อยสิบนะคะ
เออเออต้องสุดแต่ว่า
เอา
ระวังนะเดี๋ยวลงลงมาลงมา
ดีจอกมาจากนั้น นั่งมาบนกลาง
อ๋อไม่ที่ไหนเนี่ยไม่ในคนที่ไหนเนี่ย
ไปไปเลย
ไม่ได้ละ
เอ
ก็เลยเอาไปติดใจกัน
โอเคขอบคุณค่ะ
เอาใช่รูปบอกผู้สาวเลยเนี่ย
ยืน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 กันไหม
ยืนรูปผู้สาวงามก่อนเล่ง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  โอเค
ถ่ายเอาหมดทุกคนเลยค่ะ อันนี้งานสงกรานต์วัดพุทธรัตนารามเมืองเคียวเลอร์มลรัฐเท็กซัสค่ะ ตอนนี้มีพิธีสรงน้ำพระ นี่หน้าพระอุโบสถ มีญาติธรรมมาร่วมงานกัน อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง นำการสรงน้ำหลวงพ่อเพชร และคณะพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดนี้
ขอจากการได้เด้อ อาจารย์บอกว่า สมทบไหม บอกไก่
คนเดียว
โอเคจอกจอกวางไว้ดีนี่เด้อวางไว้ดีเด้อ
ช่วย จับจับตรงนี้จับข้างนี้จับตรงนี้ที่จะเดินเป็น โอเคไม่ต้องจับโอเคได้ละไม่ต้องกดอะไรนะไม่ต้องกดอะไรนะ
เออเดี๋ยวจะไปต่อแถวกับน้องสาวนะเนี่ย อ้าวพี่ลุงมางานสงกรานต์ ยิ้มยิ้มพี่ลุงยิ้ม มาลี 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 อ้าว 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 พี่ลุงกำลังเดินลงมา
ขอบคุณค่ะ
กดยัง